สวัสดีครับนี่สันจันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ 6.1 นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ method of joint นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวอย่างแรกเป็นตัวอย่างที่ง่ายนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราคุยกันตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรูป truss นะครับ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ ระยะ 2 ระยะ 2 นะครับทำมุม 45 แล้วก็มีแรงดึง 500 นิวตันไปทางด้านขวานะครับ แล้วเขาบอกว่าจงหาแรงนะครับที่กระทำในแต่ละ member ของตัว truss นะครับ ดังรูป แล้วก็ให้บอกด้วยว่าตัวนี้เป็นแรงดึง หรือว่าเป็นแรงกดนะครับดังนั้นก็แปลว่า 1 หาขนาดแรง 2 บอกด้วยว่าเป็นแรงดึงหรือแรงกดนะครับ แรงดึงเราจะใช้เป็นตัว T แรงกดเราจะใช้เป็นตัว C นะครับ โอเค ดูรูปจากรูปนะครับ เรามีตัว truss นะครับ ประมาณนี้ 500 นิวตันนะครับ ตัวนี้คือจุด A ตัวนี้คือจุด B แล้วก็ตัวนี้คือจุด C นะครับ โอเค ทีนี้จากเนื้อหาก่อนหน้านะครับ เราก็จะรู้ว่าตัว support ที่ A นะครับ เป็น pin joint มันก็จะมีแรงในแนวแกน y แล้วก็มันก็จะมีแรงในแนวแกน x นะครับ โอเค ส่วน support ที่ C นะครับ เป็น roller ดังนั้นมันก็จะมีเฉพาะ CY นะครับ นี้จากเนื้อหาก่อนหน้านะครับ มันจะทำให้เราสามารถหาแรงที่ support ต่างๆ ได้นะครับ โดยการใช้แบบ sigma fx เป็น0 sigma fy เป็น0 แล้วก็ sigma moment เป็น0นะครับดังนั้น โดยความรู้จาก chapter 5 นะครับ มันจะทำให้เราได้รูปนี้ออกมาจืบ A B C ตัวนี้คือ 500 นิวตันนะครับ แล้วตัวนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บตัวนี้ก็คือ 500 นิวตัน แล้วตัวนี้จะเป็นแรงลง 500 นิวตัน แล้วตัวนี้ก็จะไปทางขวา 500 นิวตันนะครับอันนี้ก็คือจากเนื้อหาก่อนหน้านะนี่ต้องไปดูเอาเองนะครับ จะได้ไม่ต้องพูดซ้ำทีนี้เวลาที่เราจะหาแรงในแต่ละชิ้นงานครับ ในหนังสือเนี่ยเขาจะเซตแรงเอาไว้ว่าอย่างนี้นะ เขาจะใช้ตัวหนังสืออย่างนี้ ตัวอย่างเช่นนะครับ แรงที่อยู่ในลิงก์นี้ อยู่ใน member นี้นะครับ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น FBC ก็คือแรงที่อยู่ใน member ที่เชื่อมระหว่าง joint B กับ joint C นะครับตัวนี้แรงที่อยู่ใน member นี้นะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็น FAC ก็คือเป็น member ที่เชื่อมระหว่าง joint A กับ C นะครับ และสุดท้ายตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น FAB จะสลับกันก็ได้นะครับ ไม่ได้คิดมาก เพราะว่ามันเป็นแค่บอกว่ามันเป็น member ที่เชื่อมระหว่าง joint ไหนเฉยๆดังนั้นส่วนมากเขาก็จะเรียงตามแบบตัวอักษรไปอือฮึโอ้ ในหนังสือเขาใช้เป็นแบบ ACBC อ่ะ เออเอาลองดูนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาละทีนี้วิธีการ method of joint นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ครับ สิ่งที่เรามีก็คือจะมี joint อยู่ 3 จุด A B C method of joint ก็คือเลือก joint ที่เราสนใจมา แล้วก็เขียน free body diagram ของ joint นั้นๆนะครับ ขึ้นมานะ ตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวจารย์เขียนให้ดูทั้ง 3 joint เราจะได้รู้นะครับว่ามันทำยังไงได้บ้าง โอเค เดี๋ยวจารย์เขียน joint B ก่อน นะ ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดจารย์หยิบ joint B มาเขียน free body diagram นะครับ ความหมายก็คือเราดึงจอยออกมาเลยครับ หลังจากนั้นใส่แรงต่างๆ ที่กระทำที่จอยเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตามรูปก็จะมี 500 นิวตันอยู่ตรงนี้ โอเค แล้ว แรงถัดไปนะครับที่เป็น unknown เนี่ย ก็จะมีตัวนี้ F AB นะครับ โอเค เซตเป็นแรงดึงอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น F BC นะครับ ตัวนี้ 45 องศา โอเคนะ นั้นจะเห็นว่าถ้าเกิดเราดูที่ joint B อะครับ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า unknown 2 ตัว อ่ะฮะ ซึ่งอย่างเงี้ยแก้ออกนะ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น unknown แบบหมูๆอะครับ เออถ้าเกิดเรามองว่าตัวนี้คือสมดุลวัตถุ 2 มิติ สมดุลอนุภาค 2 มิตินะ โจทย์ข้อนี้เราจะแก้ได้ทันที นั่นแปลว่าพอเราแก้จุดนี้ครับ เราจะได้แรงที่กระทำใน member AB แรงที่กระทำใน member BC ทันทีนะครับ โอเค สมมุติถัดไปนะ เราเขียน free body diagram ที่ joint A นะครับ คือหลักๆเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการเขียน free body diagram เพราะว่าถ้าเกิดเราเขียน free body diagram ถูกเนี่ย ชีวิตเราจะสบายมากครับ เออ อันนี้คือ joint A อ่ะ สมมติ joint A มีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นว่า joint A เนี่ยมีแรงดึงลงอย่างนี้ 500 นิวตัน อ่ะแล้วก็มีแรงดึงไปทางซ้ายนี้ 500 นิวตัน โอเค แล้วก็มีแรงอย่างนี้นะเราเซตเป็นแรงดึงไว้ก่อน FAB แล้วก็มีแรงมาทางนี้ FAC นะครับ แรงดึงคือแรงที่พุ่งออกจากจอยนะ แรงกดคือแรงที่วิ่งเข้าหาจอย เราอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเขียน free body diagram ที่ joint A เนี่ย เราจะพบว่า โอ้โห เคสนี้ง่ายสุดๆเลยนะ sigma fx ก็เป็น0ละ sigma fy ก็เป็น0ละ เราจะหาตัวนี้ได้ หาตัวนี้ได้ทันที โคตรหมูเลย เอาละดูที่ joint C บ้างนะครับ สมมุติจนว่าที่ joint C นะ ก็วาดจุดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่เข้าไปว่านี่คือ joint C แล้วลองดูว่า joint C มีอะไรกระทำกับมันบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ 500 นิวตันเห็นไหม แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เซตเป็นแรงดึงให้หมดชีวิตจะได้ง่าย FAC แล้วก็มีตัวนี้นะครับ จืด FBC นะครับ 45 องศาจุด เห็นไหมตัวเนี้ยมันก็คือสมดุลอนุภาคธรรมดาเลยนะบ้าๆบอๆเลย โคตรง่ายเลย อ่ะเนี่ยครับ มันคือการขึ้นมา 3 จอย ทีนี้ตอนที่เราทำงานจริงๆอะครับ ตอนที่เราแก้โจทย์จริงๆอะเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเขียนทุกจอยก็ได้นะ เราดูว่าโจทย์เขาต้องการหาแรงใน member ไหน คือถ้าเกิดเขาบอกว่าหาแรงในทุก member อันนี้แม่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังไงก็คงต้องแบบ ใส่จอยหลายๆที่ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้หาแรงเฉพาะใน member นี้ นั่นแปลว่าเราก็เลือกเอาครับว่าสมมตินะ ถ้าเกิดโจทย์เขาบอกว่าให้หาแรงเฉพาะ AB อย่างเงี้ยครับ เราก็ดูว่าเฮ้ย AB ตัวเนี้ยมันพาดระหว่าง2จอยนี้ไว้ ดังนั้นเวลาเราจะเขียน free body diagram เราก็เลือกเอานะครับ ว่าเราจะเอา joint A หรือ joint B มาเขียน จบครับ แล้วก็ลองเขียนทั้ง2 member ก็ได้ แล้วเลือกดูว่าแบบไหนแก้ปัญหาง่ายกว่ากัน เป็นอันจบนะครับ เนี้ยเดี๋ยวจันทำให้ดูแบบนี้นะ จะเริ่มที่ตัวนี้เพราะตัวนี้ง่าย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในแกน x y กันอยู่แล้ว มันไม่ต้องแตกมุมอะไรเลย จากตัวเนี้ยครับ จันก็จะรู้ทันทีว่า จัน sigma fx เท่ากับ0นะ sigma fx เท่ากับ0เนี่ยจันใช้สูตรง่ายๆก็คือแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาใช่ไหม จันก็จะได้ว่า FAC เท่ากับ500 นิวตันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากำหนดตัวนี้ให้เป็นแรงดึง แล้วเครื่องหมายมันออกมาเป็นบวก นั่นแปลว่าสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้ถูกต้องแล้ว มันก็คือกลายเป็นแรงดึงได้เลย แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกทีนะครับ sigma fy เท่ากับ0นะ sigma fy เท่ากับ0จะมีตัวนี้ตรงนี้จะเขียนว่า joint A ที่ joint A sigma fx เท่ากับ0 sigma fy เท่ากับ0จะได้ FAB เท่ากับ500 นิวตันเหมือนกัน แรงขึ้นเท่ากับแรงลง นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดออกมาเป็นเครื่องหมายบวก นั่นแปลว่าเรากำหนดเอาไว้เป็นแรงดึง นั่นถูกต้องแล้ว เราก็ใส่เป็นแรงดึงเข้าไป จบครับ เนี่ยได้มา2ตัวละ เดี๋ยวคิดอีกสักจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาจุดไหนก็ได้ เอาจุดนี้แล้วกัน โอเค เราก็คิดอย่างนี้ ที่ joint C แล้วกัน โอเค ทีนี้พอเรามาคุยกันที่ joint C เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีแรงที่มันไม่อยู่ในแกน x y อยู่ เราก็ทำเหมือนกับตอนที่เราทำสมดุลเลยครับ เราก็แตกแรงให้มันเข้าแกน x แกน y เอาไว้ เราจะได้ทำงานง่ายๆ ตัวนี้ก็จะเป็น F B C Y ตัวนี้ก็จะเป็น F B C X ถูกไหม ซึ่ง F B C Y ก็เท่ากับ F B C sin 45 FBCX ก็เท่ากับ FBC cos 45 ครับ ก็ทำตามระบบของการแก้ปัญหา 2 มิติธรรมดาเลย เดี๋ยวอาจารย์เขียนตัวนี้ให้ดูนะ อาจารย์ทำ sigma fx เท่ากับ 0 นะครับ ลองดูตัวนี้ นั้นจะเห็นว่าจากรูปนะครับ สิ่งที่อาจารย์มีอาจารย์ก็จะได้ว่า เดี๋ยวนะ โอเค ลบ FAC ลบ FBC cos 45 เท่ากับ 0 ถูกไหมเพราะทุกอย่างมันชี้ไปทางทิศลบหมด แล้วก็แทนตัวนี้เข้าไปนะครับ อาจารย์ก็จะได้ว่าย้ายตัวนี้เข้ามาด้านนี้ของสมการ อาจารย์ก็ได้ว่า FBC cos 45 เท่ากับนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ลบ FAC อย่างนี้แล้วกันนะช้าๆนะครับซึ่ง FAC ของอาจารย์หามาแล้วจากข้างบน นะอาจารย์ก็แทนค่าเข้าไป FBC cos 45 เท่ากับลบ 500โอเคคราวนี้อาจารย์ก็แก้สมการง่ายๆตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ว่า FBC เท่ากับเดี๋ยวขอดูโจทย์เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเขียดคิดนะครับ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวนะหาก่อน FBC เท่ากับลบ 707.1 นิวตันนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นเครื่องหมายลบ พอมันขึ้นเป็นเครื่องหมายลบนะครับไอแรงที่เรากำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกทั้งหมดเป็นแรงดึงเพราะว่ามันพุ่งออก ดังนั้นพอมันเป็นลบปุ๊บเนี่ยเราจะตอบว่าตัวนี้เป็นแรงกดทันทีนะครับดังนั้นเวลาตอบเราจะตอบว่า FBC เท่ากับ 707.1 แล้วก็ทิศก็จะกลายเป็น C เป็น compress นะครับ กด ดังนั้นเวลาตอบอย่าเอาเครื่องหมายลบมาให้ตอบกลับมาเป็นบวกเพียงแต่ว่าเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเป็นแรงดึงหรือเป็นแรงกด เท่านั้นนะครับทีนี้กติกาง่ายๆของเราก็คือเราเซตทุกอย่างมาเป็นแรงดึงเอาไว้เพื่อให้ชีวิตเราง่ายดังนั้นถ้าออกมาเป็นเครื่องหมายบวกเป็นแรงดึงทั้งหมดแต่ถ้าเกิดคำนวณมาแล้วเป็นเครื่องหมายลบเราก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้แม่งแรงกดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นณตอนนี้ครับจะเห็นว่า นี่ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะเอาตัวนี้มา FAC เท่ากับ500นิวตัน เป็นแรงดึง FBAB เท่ากับ500นิวตันเป็นแรงดึง FBC เท่ากับ 707.1 นิวตันเป็นแรงกดเนี่ยครับชุดเนี่ย ตอบ เสร็จละ นั้นจะเห็นว่าไอ้โจทย์ข้อเนี้ยครับเรามีอยู่3จอยนะ A B C แต่ว่าเวลาเราทำโจทย์ชุดนี้เราเลือกมาทำแค่จอย A กับจอย C เราไม่ได้ใช้จอย B หรือบางคนอาจจะทำจอย A กับจอย B ก็ได้นะครับอันนี้มันแล้วแต่นะของใครของมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันก็เป็นแค่วิธีหนึ่งที่แบบ ทำให้ดูอาจจะเหมือนหนังสือหรือไม่เหมือนหนังสือจะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคแต่เบื้องต้นนะครับหลักการ method of joint ก็คือ เขียน free body diagram ที่ joint ครับ แล้วดูว่าจอยไหนแก้ปัญหาง่าย ให้เริ่มจากจอยนั้นเป็นหลัก เราค่อยๆขยับไปทีละจอยทีละจอยนะครับ บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ทุกจอย เราก็สามารถแบบแก้ปัญหาได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกสักข้อ 2 ข้อที่มันเป็นแบบ method of joint อ่ะจันว่าน่าจะพอ get ขึ้นว่า อ๋อ มันเป็นวิธีการแบบนี้เอง โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน